สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำรูปภาพนะคะที่มีกรอบแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งทำในโปรแกรม Canva แล้วก็ทำง่ายมากๆ แค่ไม่กี่นาทีเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องเข้าในโปรแกรม Canva ก่อนนะคะ เข้าเป็นที่เว็บไซต์ของ Canva เลยนะคะ จัดการล็อกอินให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างผลงานของเรา จากนั้นเนี่ยเราก็กดสร้างนะคะ เลือกขนาดผลงานของเราที่เราต้องการที่จะทำนะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่หน้าแผ่นงานของเราเลยนะคะ จากนั้นให้เราไปกดที่ไอคอนอัปโหลดนะคะ แล้วเราก็อัปโหลดไฟล์เข้ามานะคะ เป็นไฟล์รูปภาพของเราที่เราต้องการที่จะทำกรอบในวันนี้นั่นเองนะคะ รูปที่เราจะเอาเข้ามานะคะ ต้องเป็นรูปที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ เป็นรูปที่เป็น PNG หรือว่าพื้นหลังโปร่งนั่นเองนะคะ เราถึงจะทำรูปแบบนั้นได้ แต่ว่าถ้าใครที่ยังสงสัยว่าลบพื้นหลังยังไงนะคะ ให้เข้าไปที่ Google เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าลบพื้นหลังนะคะ แล้วเราก็เลือกเว็บไซต์ไหนก็ได้นะคะ มันฟรีหมดทุกเว็บไซต์นะคะ อัพรูปลงไปรูปที่มีพื้นหลังนะคะ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยมันจะจัดการลบพื้นหลังให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็จะได้รูปที่ไม่มีพื้นหลังหรือว่าพื้นหลังโปร่งมาใช้นั่นเองค่ะ เมื่อได้รูปตามที่ต้องการแล้วเราก็กดดาวน์โหลดรูปมาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในโปรแกรม Canva ของเรานะคะ นั่นก็คือวิธีการที่เราจะลบพื้นหลังได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ใช้ Canva Pro ให้เสียเงินนะคะ เมื่อเราอัปโหลดมาแล้วเนี่ยเราก็คลิกรูปมาที่หน้ากระดาษของเราได้เลยนะคะ จากนั้นให้คลิกเลือกที่รูปภาพของเราให้กรอบมันขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นกดไปที่แก้ไขนะคะ แล้วให้เลือกตรงเอฟเฟกต์เลือกเงานะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็คลิกเลือกที่โครงสร้างนะคะ จะเห็นได้ว่ากรอบนะคะ มันจะขึ้นมาที่รูปภาพของเราตามส่วนเว้าส่วนโค้งของรูปของเราเลยนะคะ อย่างที่ตอนแรกนะคะ บอกไปว่าทำไมเราถึงต้องใช้รูปที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะคะ ถ้าเกิดเอารูปที่มีพื้นหลังเข้ามาเนี่ย เวลาที่เราจะทำกรอบมันนะคะ รูปร่างมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ เวลาที่เราอัปโหลดมาแล้วรูปยังมีพื้นหลังอยู่เนี่ย แล้วเราไปทำตามแบบเดิมนะคะ ใส่โครงสร้างเนี่ย มันก็จะขึ้นกรอบเป็นสี่เหลี่ยมตามขนาดของรูปภาพเรา ไม่เหมือนกับที่เราไม่มีพื้นหลังแล้ว มันก็จะไปตามรูปร่างของเราตามที่เราไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะคะ เวลาที่เราใส่กรอบเนี่ย เราสามารถปรับได้นะคะว่าเราจะเอาขนาด เส้นเล็กหรือว่าเส้นใหญ่ หนาหรือบางแค่ไหนนะคะ สามารถปรับได้ตามงานที่เราจะทำเลยนะคะ ว่ามันเหมาะสมกับงานที่เราทำมากแค่ไหน แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยตามความเหมาะสมของแต่ละงานเลย จากนั้นเนี่ยความเข้มของสีก็สามารถเลื่อนปรับได้นะคะ แล้วแต่เลยว่า เราจะเลือกเป็นแบบไหน ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใส่กรอบให้กับรูปภาพ เห็นไหมคะว่าแค่ไม่กี่ขั้นตอนเลยทำได้ง่ายมากๆในโปรแกรม Canva สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็น วันนี้ก็ได้รู้แล้วว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเรารับรองว่ามี การสอนโปรแกรมต่างๆอีกมากมายแน่นอน อย่าลืมฝากให้กำลังใจในคอมเมนต์ด้วยนะคะ